สวัสดีครับผมครูไก่วันนี้ผมจะมาสอนกระโดดเชือกแบบนักมวยนะครับหรือ Boxer Step ที่แตกต่างจากท่า basic นะครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับผมหลายๆช่องทางครับสอบถามมันเข้ามาว่ากระโดดเป็นแต่ basic และอยากจะกระโดดให้เป็น step บ้าง หรือว่าเป็น ท่าอื่นๆ นอกจาก basic เนี่ยทำยังไงนะครับผมก่อนที่เราจะไปฝึกท่า advance หรือว่ายากๆเนี่ยผมแนะนำให้ฝึกกระโดดท่า Boxer Step นะครับหรือการกระโดดแบบนักมวยก่อนเพราะว่าการกระโดดแบบนักมวยเนี่ยจะช่วยให้เรากระโดดเชือกได้นานขึ้น แล้วก็ดูเท่ขึ้นอีกเท่าตัวเลยนะครับผมกระโดดท่า basic นะครับก็จะเป็นการกระโดดแบบตรงๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของการกระโดดแบบนักมวยก็จะเป็นสลับซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาเริ่มวิธีการกันเลยดีกว่านะครับว่าการฝึกกระโดดท่านักมวยหรือ Boxer Step เนี่ยควรเริ่มฝึกยังไงก่อน หลายๆคนก่อนที่จะมาฝึกท่านี้เนี่ยผมเชื่อนะครับว่าทุกคนเนี่ยกระโดดเชือกเป็นอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือท่า basic เนาะดังนั้น เรามาเข้าขั้นตอนของการฝึกเป็น Boxer Step เลยนั่นก็คือการฝึกตัวเปล่านะครับการกระโดดเชือกเนี่ยต้องฝึกตัวเปล่าให้ชินนะครับผมเพื่อที่เราเข้ากับรอบเชือกจะได้แบบต่อเนื่องจะได้แบบไม่ติดนะครับอาจจะติดแค่ช่วงแรกแต่ว่าจะทำให้เรากระโดดได้ไวขึ้นกว่าการเข้ากับรอบเชือกทันทีนะครับผม นั่นก็คือการฝึกตัวเปล่าแบบการกระโดด2จังหวะนะครับผม การกระโดด2จังหวะก็คือการกระโดดเท้าเดียว2ครั้งสลับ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 2ครั้งแบบนี้นะครับ การสลับ2ครั้งแบบนี้นะครับผมถ้าเราเข้ากับรอบเชือกเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวะนี้เลยนะครับผมคราวนี้เพื่อทำให้การกระโดดเชือก Boxer Step สมบูรณ์นะครับผมเราต้องฝึกอีกหนึ่งขั้นตอนนั่นก็คือการฝึกหมุนเชือกมือเดียวพร้อมกับการกระโดด2จังหวะนั่นเองครับแบบนี้กระโดดแล้วก็2จังหวะ การหมุนเชือกเนี่ยเราเลือกที่จะหมุนซ้ายสลับขวาได้เลยนะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มือและเท้าของเราเนี่ยมันเกิดความสัมพันธ์กันนะครับผมเพราะว่าเชือกส่วนใหญ่จะติดต่อเมื่อเราเนี่ยกระโดดได้แต่มือเราหยุดหมุนนั่นเองหรือมือเรายังหมุนต่อแต่เท้าเราหยุดกระโดดนะครับผมดังนั้นมันไม่มีความสัมพันธ์กันเราจึงต้องฝึกหมุนเชือกมือเดียวก่อนพอเราฝึก2ขั้นตอนได้แล้วตัวเปล่าแล้วก็หมุนเชือกมือเดียวได้แล้วเนี่ยเรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือการ กระโดดเข้ากับรอบเชือกจริงแน่นอนแหละครับตอนเข้ากับรอบเชือกจริงเนี่ยมันจะติดช่วงแรกผมก็เป็นนะครับผมไม่ต้องกังวลไปนะครับขอแค่เราฝึกสม่ำเสมอเนี่ยยังไงมันก็ทำได้นะครับผมเราอาจจะเริ่มที่ basic ก่อน 2-3 ครั้งนะครับผมแล้วค่อยมา step เป็น 1 2 3 4 ก็คือ2จังหวะอย่างที่ผมบอกนะครับ1 2 3 4 เท้าละ2ครั้งนะครับผม1 2 3 แล้วก็ step แบบนี้ แล้วก็หยุดเชือกก่อน เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยเรียนรู้นะครับผมค่อยๆฝึกกระโดดแบบนี้ก่อนกระโดด basic 3 ครั้งแล้วก็ขวา2ซ้าย2นะครับ1 2 3ขวาขวาซ้ายซ้ายแล้วก็หยุดเชือก ดูอีก1ครั้งนะครับ1 2 3ขวาขวาซ้ายซ้ายแล้วก็หยุดเชือก ช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะยกเท้าไปเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเรากลัวเชือกติดเท้าใช่ไหมพอเราฝึกไปเรื่อยๆนะครับผมไม่เกิน1สัปดาห์เท้าเราจะเริ่มวางเองแต่วางในที่นี้ไม่ได้รับน้ำหนักนะครับวางแบบนี้นะครับ นะมันก็จะวางแบบไม่ได้ใช้น้ำหนัก มันจะใช้น้ำหนักแค่ข้างเดียวนะครับเราก็ฝึกสลับสลับสลับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเล่น side swing ด้วย เพื่อที่จะได้พักนะครับผมหรืออาจจะ basic แล้วก็สลับ ขวาขวาซ้ายซ้ายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมลองฝึกตามคลิปนี้ดูนะครับผมเชื่อว่าจะทำให้คุณกระโดดเชือกได้นานขึ้นแล้วก็กระโดดเชือกได้ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับอย่าเพิ่งท้อนะครับการฝึกกระโดดเชือกเพื่อให้เกิดความชำนาญแล้วก็ให้เกิดความต่อเนื่องนานๆเนี่ยต้องใช้การฝึกแบบสม่ำเสมอนะครับผมถ้าเราฝึกวันเว้นไป5วันแบบนี้ไม่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็เป็นยากแต่เราฝึกทุกวันวันละ5นาที10นาทีทำแบบนี้ทุกๆวันนะครับก็จะสามารถกระโดดเชือกได้หลายท่ามากกว่า2ท่าก็คือ basic กับ Boxerstep มากกว่านี้แน่นอนถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1 Subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปหลังจากนี้นะครับกระโดดได้แล้วยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย